สวัสดีครับ เรื่องราวของผม เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีที่แล้ว แต่ผมยังจำได้ไม่เคยลืม กับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด กับความหลอนที่เกิดขึ้นเหล่านั้น ว่ามันน่ากลัวมากขนาดไหน แล้วผมได้เห็นอะไรบ้าง ด้วยสองตาของตัวเอง เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมขอเริ่มเรื่องเลยแล้วกันนะครับ ย้อนกลับไปในตอนนั้น ตั้งแต่เมื่อหลายปีก่อน ผมทำงาน อยู่ที่หน่วยงานราชการแห่งหนึ่ง ซึ่งผมจะขอไม่บอก แต่หลังจากที่ฟังไป คุณผู้ฟังน่าจะเดาได้ไม่ยาก กับหน่วยงานที่ผมทำอยู่ ชีวิตของผมตอนนั้น ผมก็ทำงานไปเรื่อยๆครับ ทุกอย่างก็ปกติดี ผมมีความสุขกับงานที่ทำ ซึ่งหน้าที่ของผมนั้น ผมมีหน้าที่คอยออกตรวจ ดูแลความสงบในพื้นที่ เพื่อให้เกิดความเรียบร้อย แต่ก็ต้องบอกเลยครับ ว่าพื้นที่ที่ผมอยู่นั้น แม้มันจะค่อนข้างสงบ แต่ก็ค่อนข้างห่างไกล อยู่สุดเขตประเทศ เกือบจะถึงประเทศเพื่อนบ้าน เลยทำให้บรรยากาศ และความเป็นอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่แถวๆนั้น มันก็เลยค่อนข้างน่ากลัว และถึงแม้ว่าจะอยู่มาเป็นปี แต่ผมก็ไม่เคยชินสักที แต่ก็ยังโชคดีที่ว่า พื้นที่ตรงที่ผมอยู่นั้น เป็นเขตที่ค่อนข้างปลอดภัย ไม่ค่อยมีโจร ไม่ค่อยมีพวกลักลอบต่างๆเลยทำให้แต่ละวัน ผมเลยไม่ต้องเสี่ยงอันตรายมากนัก หลังจากที่ทำงานไปเรื่อยๆจนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง ซึ่งคู่ที่ต้องเข้าเวร พี่คนที่สนิทกับผมลา เลยทำให้ต้องอยู่คนเดียว ทำให้ในตอนนั้น ด้วยความที่อยากหาเพื่อน ผมเลยไปขอให้เพื่อนอีกคนหนึ่ง ที่ชื่อว่าตี้ ซึ่งมียศเท่ากับผม มาช่วยเข้าเวรแทนพี่คนเดิม ซึ่งไอ้ตี้มันก็ขี้เกียจครับ แต่ผมก็ขอร้องว่า ผมไม่อยากอยู่คนเดียว อยากให้มาอยู่เป็นเพื่อนกัน ตอนที่พี่เขายังไม่กลับมา เออ อยู่ก็อยู่ แต่ข้าอยู่คนเดียวนะเว้ย พรุ่งนี้เอ็งไปหาคนอื่นมาอยู่แทนก็แล้วกัน เผื่อข้ามีธุระต้องไปทำได้เลย ขอบใจมาก พี่แกลากระทันหัน เห็นว่าเมียแกคลอด ข้าเลยหาคนไม่ทัน วันนั้นก็ไม่มีอะไรครับ ซึ่งในช่วงกลางดึก พวกเราก็ขับรถออกไปกัน ไปตรวจตามสถานที่ต่างๆดูแลชาวบ้านตามเขตชายแดน ซึ่งทุกอย่างก็ปกติ บรรยากาศเงียบสงบ ไม่ต่างจากทุกวันที่ผ่านมา คืนวันนั้นก็ผ่านไป จนมาถึงอีกวันหนึ่ง ที่พี่เขาก็ยังลางาน ซึ่งในเย็นวันนั้น ผมเห็นไอ้ตี้กำลังจะเลิกงานพอดี ผมก็เลยเข้าไปขอร้องมันว่า ให้อยู่เป็นเพื่อนกันก่อน อยู่ด้วยกันอีกสักคืน ถึงแม้ผมจะไม่กลัว แต่ถ้าอยู่คนเดียว ผมก็รู้สึกเหงา ก่อนที่จะบอกไปว่า เดี๋ยวผมจะเลี้ยงเหล้า จะเลี้ยงข้าวในช่วงวันหยุด แล้วในช่วงเวรของมัน ถ้าหากไม่มีใคร ผมจะมาอยู่เป็นเพื่อนมันเอง เออ เวรเอ้ย จะกลับบ้านก็ไม่ได้กลับ พรุ่งนี้อุตส่าห์วันหยุด คืนนี้จะได้นอนเต็มๆ ก็ไม่ยอมให้กูกลับไปนอนอีก ฮ่า ขอบใจมากเว้ยเพื่อน อยู่คนเดียวแม่งเหงาเกิน เกิดเจอนู่นเจอนี่ขึ้นมา ข้าคนเดียวจะเอาไม่ทัน จนหลังจากนั้น เมื่อถึงในช่วงกลางดึก พวกเราก็หยิบอาวุธประจำกาย แล้วก็ขับรถออกไปตรวจกัน โดยที่ผมเป็นคนขับ มีไอตีนั่งอยู่ข้างๆ ซึ่งก็ขับไปเรื่อยๆ ในเส้นทางที่คุ้นเคย ที่มาประจำแทบทุกวัน และคุณผู้ฟังครับ จนกระทั่งถึงในจุดหนึ่ง ซึ่งเป็นจุดที่เป็นหมู่บ้าน ผมก็ได้เห็นว่า มีบ้านของชาวบ้านอยู่หลังหนึ่ง ซึ่งแกเป็นคนขายเนื้อ ที่ขายทั้งเนื้อสด แล้วก็เนื้อตากแห้ง แกยังไม่ปิดไฟ เหมือนกับยังเปิดร้านขายอยู่ เมื่อเห็นแบบนั้น ผมก็เลยจอด แล้วก็บอกให้ไอ้ตี้รออยู่ในรถ ส่วนตัวของผมเอง ผมก็คิดว่า อยากจะลองเดินลงไปดูสักหน่อย ว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่ เพราะปกติคุณยาย คนขายที่อยู่บ้านหลังนั้น แกจะปิดร้านตั้งแต่เย็น ไม่เปิดมาจนถึงตอนนี้ ผมก็เดินเข้าไปดู ตาก็สอดส่องความเรียบร้อยไปเรื่อยๆ แล้วผมก็คิดว่า ถ้าแบบนั้นก็ดี ถ้าแกยังไม่ปิดร้าน ผมอาจจะขอซื้อสักหน่อย เอาไปกินในช่วงเช้ามืด แล้วจะได้ซื้อฝากไอตี้ด้วย จนหลังจากที่เดินเข้าไป ผมก็เห็นว่า คุณยายเจ้าของร้าน แกยังนั่งขายอยู่ แล้วก็มีพวกเนื้อของแก วางอยู่บนโต๊ะหลายชิ้น แต่แล้วก็ปรากฏว่า หลังจากที่คุยกับยาย ยายแกก็บอกว่า ยายเพิ่งไปธุระมา ก็เลยยังไม่ได้เก็บ ซึ่งทุกอย่างก็ปกติดี แต่ทว่าหลังจากนั้น ผมก็ไม่ได้ซื้อเนื้อมา เพราะผมเพิ่งรู้ว่า เนื้อที่ตากแห้ง มันคือเนื้อที่ยังไม่ได้ทอด เมื่อทุกอย่างเรียบร้อย ผมเลยยกมือไหว้ยาย แล้วก็เดินกลับมาที่รถ แต่คุณผู้ฟังครับ ในตอนที่เดินกลับมานี่แหละครับ ก็ปรากฏว่า สายตาของผม มันเหลือบไปเห็นผู้ชายคนหนึ่ง กำลังเดินก้มหน้าอยู่ในป่า อยู่ข้างหลังบ้านของยายที่ขายเนื้อ โดยที่เดินลอดผ่านใต้ถุนไป แล้วสิ่งที่ผมเห็นนั้น มันทำให้ผมรู้สึกว่า มันมีบางอย่างที่ค่อนข้างแปลก เพราะผู้ชายคนนั้น กำลังลากอะไรสักอย่าง ลักษณะเป็นของหนักๆที่ดูลากไปกับพื้น หายเข้าไปในป่า ตรงเข้าไปทางเขตชายแดน ทันทีที่เห็นแบบนั้น ผมเลยรีบวิ่งกลับมาที่รถ ซึ่งก็โชคดีที่ว่า รถจอดหันหน้าไปทางนั้นพอดี ผมก็เลยถามกับไอ้ตี้ ว่ามันเห็นหรือไม่ เมื่อกี้เห็นอะไรหรือเปล่า ที่เหมือนกับมีคนแปลกๆกำลังเดินลากของเข้าไปในป่า ซึ่งเป็นพฤติกรรม และเป็นวัตถุที่น่าสงสัยมาก แต่ไอ้ตี้ก็บอกครับ คือผมไม่อยากเชื่อเลยว่า ไอ้ตี้บอกว่ามันไม่เห็น มันไม่เห็นจะมีอะไรเลย ทั้งๆที่หันหน้าไปทางนั้น แล้วผมตาฝาดหรือเปล่า ไม่มีอะไรหรอก มันไม่เห็นอะไรจริงๆ เอ็งไม่เห็นได้ยังไงวะ คนตัวเป็นๆขนาดนั้น เอ็งได้มองหรือเปล่า คือข้าเห็นชัดๆเลยว่า มันมีคนลากของ ลักษณะเหมือนกับผ้าผืนดำๆเดินเข้าไปในป่าด้านใน แต่เมื่อผมพูดแบบนั้น ไอ้ตี้ก็ยังยืนยันครับ ว่ามันไม่เห็นจริงๆไม่มีอะไรผ่านหน้าไปจริงๆและด้วยความไม่รู้จะทำยังไง ผมก็เลยบอกกับมันว่า ถ้าแบบนั้น ถ้าเพื่อความสบายใจ ด้วยความเป็นเจ้าหน้าที่ของเรา เราต้องเข้าไปดู ไปตรวจดูให้เห็นกับตา เพราะเผื่อว่าเป็นสิ่งผิดกฎหมาย หรือเป็นสารต้องห้าม เราจะได้สกัดได้ทัน ก่อนที่สิ่งเหล่านั้น จะตกไปถึงมือลูกหลานของใคร และจากสิ่งที่ผมพูดออกมา ไอ้ตีก็หัวเสียเลยครับ แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้ มันก็เลยหยิบอาวุธประจำกาย แล้วก็ลงจากรถตามผมมา ซึ่งในคืนวันนั้น ผมก็เลยเดินนำหน้าเข้าไปในป่า ค่อยๆเดินตรงเข้าไปเรื่อยๆ และคุณผู้ฟังครับ เมื่อเดินเข้าไปถึงจุดหนึ่ง มันก็เริ่มชัดแล้วครับว่า ผมไม่ได้ตาฝาด เพราะตรงพื้นที่ที่ผมเข้าไปนั้น มันมีรอยถูกลาก ต้นหญ้าลู่ไปกับพื้น เหมือนกับมีของหนักๆเคยผ่านมาทางนี้จริงๆ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ จากสิ่งที่เห็นเหล่านั้น มันก็กลับทำให้พวกเราขนลุก จนไอตีต้องยอมเชื่อ ว่าผมเห็นสิ่งเหล่านั้นจริงๆ แล้วสิ่งที่พีคก็คือว่า จากรอยตามพื้นที่เห็นเหล่านั้น มันไม่น่าจะใช่ของธรรมดา เพราะมันมีรอยเล็บตะเกียกตะกาย เหมือนกับพยายามขัดขืน ไม่อยากที่จะโดนลากไป เฮ้ย ไอ้ตี้ เอ็งเห็นใช่ไหม เอ็งว่าคนหรือสัตว์ หรือว่าเอ็งว่ายังไง ไม่รู้เหมือนกันวะ แต่ข้าว่าน่าจะไม่ใช่ทั้งคู่ นี่มันไม่ใช่ในหนัง ที่จะมาลากสิ่งมีชีวิตเป็นๆ แล้วก็เดินเข้าไปในป่าแบบนั้น ผมก็เห็นด้วยครับ หลังจากนั้นก็เลยเดินกันไปเรื่อยๆ จนในเวลาไม่นาน หลังจากที่เดินตามไป ก็ปรากฏว่า พวกเราได้ไปถึงจุดหนึ่ง ซึ่งเป็นจุดที่ไม่เคยเห็น แล้วก็ไม่เคยมาถึงนี่มาก่อน โดยที่พวกเราได้เห็นว่า สิ่งที่อยู่ข้างหน้านั้น มันเป็นหมู่บ้าน ลักษณะเป็นหมู่บ้านเก่าๆ ที่พวกเราไม่เคยรู้จัก ไม่เคยเห็น ไม่เคยมาตรวจ แล้วก็ไม่เคยได้ยินใครพูดถึงที่ตรงนี้มาก่อน ซึ่งก็เอาละครับ หลังจากที่มองหน้ากัน พวกเราก็รู้กันทันทีเลยว่า สถานที่ตรงนั้น มันค่อนข้างแปลก อาจจะมีพวกลักลอบผลิตยา พวกลักลอบตัดไม้ หรือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งผมก็อยากเข้าไปดู แต่ไอ้ตี้ก็บอกว่า ยังไงก็รู้พิกัดแล้ว อย่าเพิ่งรีบเข้าไปเลย เอาปลอดภัยไว้ก่อน ไว้รอหน่วยเสริมในตอนเช้า แล้วก็ค่อยว่ากันอีกที แต่จากสิ่งที่เห็น ผมเริ่มไม่คิดเช่นนั้น เพราะผมได้เห็นว่า ทุกอย่างมันเงียบสงบ แล้วก็มืดสนิทหมดเลย คือไม่มีน้ำไม่มีไฟ คงจะผลิตอะไรไม่ได้ แล้วในตอนนี้ก็คงจะไม่มีคนอยู่แน่นอน เมื่อคิดได้แบบนั้น ผมเลยบอกกับไอ้ตี้ว่า เดี๋ยวพวกเราทั้งสองคนเข้าไปดูเบื้องต้นกันก่อน ซึ่งไอ้ตี้ก็ไม่อยากเข้าไป แต่ก็จำใจเดินตามผมมา และคุณผู้ฟังครับ ทันทีที่พวกเราทั้งสองคน เดินเข้าไปเท่านั้นเลยครับ ผมรู้สึกได้เลยว่า จากที่ผมไม่กลัวผี ไม่สนใจสิ่งลึกลับ แต่ผมกลับเริ่มรู้สึกวังเวง เริ่มรู้สึกขนลุก เริ่มรู้สึกสยองอย่างบอกไม่ถูก อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แต่ก็พยายามข่มใจ พยายามเดินเข้าไปเรื่อยๆ เพื่อตรวจในหมู่บ้านแห่งนั้น จนกระทั่งถึงในช่วงหนึ่ง น่าจะเป็นช่วงกลางหมู่บ้าน ก็ปรากฏว่า ในตอนนั้นเองนะครับ ไอ้ตี้มันก็จับไหล่ แล้วก็บอกให้ผมอยู่นิ่งๆ ผมก็เลยค่อยๆย่อตัวลง แล้วไอ้ตี้ก็ทำท่าเหมือนกับว่า มันได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ผมก็เลยเงี่ยหูฟัง แล้วก็ได้ยินเหมือนกับว่า มันเป็นเสียงน้ำหยด โดยที่หยดเป็นจังหวะ เหมือนกับหยดลงมาจากที่ไหนสักแห่ง ลงมากระทบกับใบไม้ พวกเราทั้งสองคน เลยพยายามเอาไฟฉายส่องไป โดยที่ส่องแบบระมัดระวัง และคุณผู้ฟังครับ ในตอนนั้นเอง หลังจากที่ไฟฉายของผม ไปกระทบกับต้นเสียง ผมก็ได้เห็นว่า เสียงหยดน้ำที่ได้ยินนั้น มันหยดลงมาจากร่องไม้กระดาน ลงมาจากกลางบ้านหลังหนึ่ง ตกลงมาที่ใต้ถุน และสิ่งที่ผมเห็นนั้น ผมมั่นใจเลยครับว่า ผมไม่ได้ตาฝาด เพราะผมเห็นว่ามัน เป็นหยดน้ำที่มีสีแดง ใช่แล้วครับ ผมคิดว่านั่นคือหยดเลือด ซึ่งไอ้ตี้ก็คิดเหมือนกัน เพราะว่ามันหนืด แล้วก็ค่อนข้างข้น รวมทั้งมีสีแดง ต่างจากหยดน้ำค้างธรรมดา ทำให้ผมตัดสินใจว่า จะค่อยๆย่องขึ้นไป แล้วจะเปิดเข้าไปดู ว่าในบ้านหลังนั้น มันมีอะไรอยู่ข้างใน ในตอนนั้น พวกเราเลยค่อยๆขึ้นไปบนบ้าน ซึ่งลักษณะของบ้าน เป็นบ้านที่สร้างด้วยไม้ไผ่ หลังคาเป็นใบจาก สูงจากพื้นแค่ประมาณ1 เมตร แล้วหลังจากที่ขึ้นไป ผมเลยค่อยๆแง้มประตู และคุณผู้ฟังครับ ผมไม่อยากเชื่อเลยว่า สิ่งที่ผมเห็น และสัมผัสด้วยตาเนื้อในคืนนั้น มันจะเป็นสิ่งที่น่ากลัว และหลอนมากที่สุดในชีวิตของผม สิ่งที่ผมกับไอตี้เห็นคือ ทันทีที่ผลักประตูเข้าไป ผมเห็นผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ชายคนนั้น คนเดียวกับที่ลากของมา ที่ผมเห็นในตอนแรก แล้วในตอนนี้ ผมได้เห็นว่า เขากำลังนั่งหั่นศีรษะคน กำลังหั่นหัวคนออกจากตัว แล้วก็อยู่ในลักษณะที่ว่า เลือดไหลนองเต็มพื้นไปหมด จนหยดลงไปตามร่องไม้ แล้วอีกแค่ประมาณนิ้วเดียว ศีรษะของคนที่นอนอยู่ ก็กำลังจะขาดออกจากตัวแล้ว ผมขาแข็งเลยครับ ผมรู้สึกช็อกมาก จนเข้าใจคนที่วิ่งไม่ออก ซึ่งถ้าหากเป็นศีรษะคนธรรมดา เป็นการฆาตกรรม เป็นเรื่องของชาวบ้าน ผมคงจะไม่ตกใจมาก เพราะเคยฝึกจิตใจมาแล้ว จนน่าจะรับได้ทุกอย่าง แต่กับสิ่งที่เห็นในคืนนั้น ผมรับไม่ได้จริงๆครับ เพราะศีรษะที่กำลังจะขาด มันกลับหันมายิ้ม แยกเขี้ยวหัวเราะ แล้วก็มองมาที่พวกเราทั้งสองคน ในวินาทีนั้น ไอ้ตีวิ่งเลยครับ มันกระโดดลงบ้านไปก่อนเลย แล้วกว่าที่ผมจะก้าวขาออก กว่าที่จะตั้งสติได้ ก็ปรากฏว่า ผมได้เห็นเต็มๆสองตา ตอนที่ศีรษะของเขาขาดออก และคุณผู้ฟังครับ แล้วผู้ชายคนนั้น เขาก็เอาศีรษะที่ขาด ที่เพิ่งตัดเองกับมือ โยนใส่มาที่ตัวของผม จนศีรษะที่ขาดอันนั้น กระเด็นมากระแทกขาของผม ผมแทบเป็นบ้าเลยครับ แล้วศีรษะอันนั้น มันก็กลิ้งหล่นลงไปที่ชานบ้าน จนทำให้ผมกัดฟันเลย ว่าถ้าไม่ก้าวเท้าออกไป ไม่พยายามวิ่งหนีออกไป ผมคงต้องตายแน่ๆ แล้วอาจจะต้องถูกตัดหัว ไม่ต่างจากผู้ชายคนนั้น และเมื่อผมคิดได้ ผมเลยพยายามเดิน พยายามก้าวเท้าออกไป ก่อนที่จะล้ม ตกลงมาจากบ้านหลังนั้น ผมปากแตก เลือดไหลจนแทบจะเป็นน้ำ แต่ผมไม่เจ็บเลยครับ ผมรู้สึกชา แล้วก็มีแต่ความกลัว ทำให้ในตอนนั้น ผมเลยพยายามรีบลุกขึ้น พยายามกึ่งวิ่งกึ่งเดินออกมา จนกระทั่งในช่วงหนึ่ง ผมก็เริ่มมีสติ แล้วก็เริ่มห่างจากบ้านหลังนั้น แต่ในตอนนั้นเอง ตอนที่พยายามวิ่งหนีออกมา ผมก็ได้ยินเสียงเหมือนกับว่า มันมีบทสวดของประเทศเพื่อนบ้าน เป็นบทสวดที่ผมฟังไม่ออก ค่อยๆดังแว่วมาเป็นระยะ จนทำให้ความกลัวกลับมา ผมเลยต้องพยายามวิ่ง และคุณผู้ฟังครับ ในวินาทีนั้น ผมก็ได้เห็นอะไรบางอย่าง ที่น่าขนลุกไม่ต่างจากเดิม สิ่งที่ผมเห็น มันทำเอาผมแทบช็อก เมื่อได้เห็นว่า ในตอนที่พยายามวิ่ง ผมได้เห็นหัวคน เป็นหัวสีดำทะมึน มาดักขวางทางอยู่ข้างหน้า โดยที่วางอยู่ในลักษณะตะแคง เห็นแต่ตาขาวเงาๆ หันหน้ามาทางที่ผมวิ่งมา ตอนนั้นผมไม่ไหวแล้ว ไม่อยากตายอยู่ที่นี่ จะเป็นยังไงก็เป็นกัน ผมเลยตัดสินใจ ไม่มันก็เรา ต้องตายกันไปข้างหนึ่ง ผมเลยเอาเลยครับ ในตอนที่วิ่งผ่าน ผมเลยตัดสินใจเอาเท้า เตะเข้าไปเต็มแรง กะจะให้กระเด็นเข้าไปในป่า แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ หลังจากที่ผมเตะ ก็ปรากฏว่า ศีรษะของคนคนนั้น มันค่อนข้างหนัก แล้วก็ขยับไปแค่นิดเดียว เหมือนกับเตะกระสอบทรายหนักๆ จนทำให้ผมสะดุด แล้วก็ล้มลงในทันที ผมรู้สึกเจ็บมากครับ ล้มกลิ้งจนถลอกไปหมด แต่ก็พยายามวิ่งต่อมา จนเวลาไม่นาน ผมก็คิดเลยครับ ว่าผมน่าจะรอดแล้ว เพราะผมได้เห็นบางอย่าง ลักษณะเป็นเงาคนอยู่ไกลๆ คือใส่ชุดเหมือนกับผม ซึ่งคนคนนั้น มันก็คือไอ้ตี้ ที่ยืนดักรออยู่ข้างหน้า ผมก็เลยตะโกนเลยครับ ว่าให้รีบไปเลย ให้รีบกลับไปที่รถ แต่ก็ปรากฏว่า ผมก็ได้เห็นบางอย่าง ที่ทำให้รู้สึกแปลก แล้วก็รู้สึกขนลุกขึ้นมา สิ่งที่ผมเห็นคือ ผมเห็นไอ้ตี้มันยืนนิ่ง ไม่ยอมกลับไปที่รถ ไม่ยอมทำตามที่ผมบอก ผมก็เลยวิ่งเข้าไป พยายามกระชากตัวให้ตามมา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ ผมกลับได้เห็นว่า ไอ้ตี้ที่ยืนอยู่นิ่งๆ ที่ยืนอยู่เหมือนคนปกติ มันค่อยๆเอียงคอพับลง จนคอของมันหัก เหมือนกับไม่มีกระดูก จนหูด้านขวาของมัน ลงมาแนบชิดกับไหล่ แล้วมันก็ร้องโอดโอย ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด แล้วก็ยืนค้างอยู่แบบนั้น ทันทีที่เห็น ผมช็อกเลยครับ เลยถามว่าเป็นอะไร และสิ่งที่มันตอบกลับมา มันก็ทำให้ผมแทบเป็นบ้า เมื่อมันได้พูดกับผมว่า
มึงเตะกูทำไม
ใช่แล้วครับ สิ่งที่ไอ้ตี้ถามกลับมา มันถามกับผมว่า ผมไปเตะมันทำไม และเพียงเท่านั้นเอง จากร่างคนที่ยืนอยู่ มันก็ล้มพับลงไปทันที เหมือนกับตุ๊กตาถ่านหมด จนคอของมัน ที่ไม่น่าจะมีกระดูกยึดแล้ว ก็เลยพับกลับไปด้านหลัง ผมเสียสติเลยครับ จนความจำหายไปช่วงหนึ่ง แล้วเมื่อมารู้สึกตัวอีกที คือผมกำลังขับรถออกมาแล้ว และพอขับมาถึงหน่วยงาน ผมเลยแจ้งกับหน่วย ว่าได้เจอ ได้เห็นอะไรมาบ้าง แล้วเพื่อนของผม นอนล้มอยู่ที่ไหน จนในเช้ามืดวันนั้น เขาเลยจัดทีมเข้าไปดูกัน ซึ่งผมก็ไปกับเขาด้วย จนกระทั่งไปถึงจุดที่ผมแจ้ง ซึ่งเป็นจุดที่เห็นว่า ไอ้ตี้มันล้มพับลง คอหักฟุบลงกับพื้น แต่ก็ปรากฏว่า ทันทีที่พวกเราไปถึง ไอ้ตี้กลับไม่มีอยู่จริง ไม่ได้นอนอยู่ตามที่ผมแจ้ง ผมไม่รู้เลยครับ ว่ากายภาพของคนทั้งคน ที่คอหักอยู่ในสภาพนั้น มันจะหายไปได้อย่างไร จนกระทั่งในที่สุด หลังจากที่พวกเราเดินต่อไป คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า พวกเราเข้าไปเจอไอ้ตี้นอนคอพับ คอหัก 90 องศา อยู่ในจุดที่ผมเตะศีรษะคน แล้วมันหยุดนิ่งอยู่กับที่ ไม่กระเด็นลอยไปไหน และก็นั่นเลยครับ มันกลับกลายเป็นว่า ศีรษะหรือหัวคนที่ผมเตะนั้น มันเป็นหัวของไอ้ตี้ ที่เป็นเพื่อนของผมเอง ใช่แล้วครับ ผมเตะหัวของไอตี้ ที่วิ่งหนีออกมาก่อน แล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับมันบ้าง มันถึงมานอนอยู่ตรงนี้ และก็นั่นแหละครับ มันเลยกลับกลายเป็นว่า ผมเตะมันจนคอหัก ผมฆาตกรรมเพื่อนของตัวเอง จนผมรู้สึกช็อกมาก แล้วก็ยอมรับผิดทุกอย่าง แต่ก็ไม่รู้ว่า หลังจากที่เวลาผ่านไป ที่นอนไม่หลับเป็นเดือนๆแต่ด้วยบุญเก่า หรือโชคยังเข้าข้าง หรืออะไรก็ตามแต่ แต่เมื่อผลชันสูตรออกมา มันก็ทำให้ผมรอด เพราะผลออกมาว่า ไอ้ตี้เสียชีวิตตั้งแต่ก่อนหน้า ตั้งแต่ตอนที่วิ่งออกมาแล้ว ด้วยอาการหัวใจวาย ซึ่งก็ไม่รู้ว่า ตกใจตั้งแต่เห็นคนถูกตัดหัว หรือเห็นอะไรมากกว่านั้น ตอนที่วิ่งหนีออกมา สุดท้ายผมเลยรอด ซึ่งส่วนหนึ่ง เป็นเพราะเขาไม่อยากเอาผิดด้วย รวมทั้งผมต้องเสียเพื่อนไป แบบที่ไม่มีวันกลับมา แล้วหลังจากนั้น ด้วยความที่อยากรู้ว่า คนคนนั้นเป็นใคร และคนที่ถูกตัดหัวเป็นใคร แต่ก็ไม่อยากเชื่อเลยว่า หลังจากที่พยายามตามเรื่อง ทั้งเพื่อนในหน่วยงาน ทั้งทุกคนที่ชำนาญพื้นที่ ต่างก็พยายามช่วยกันหา แต่ก็ปรากฏว่า พวกเราไม่เจอหมู่บ้านนั้น ทำยังไงก็หาไม่เจอ เดินไปทางไหนก็เจอแต่ป่า ไม่ว่าจะพยายามขนาดไหน พวกเราก็หากันไม่เจอ